โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้บริหารแล้วก็คณาจารย์ของบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ ด้านการจัดการนะครับของมหาวิทยาลัยศรีปทุมรวมไปถึงนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ รหัส หกเจ็ด ทุกๆคนนะครับ ที่วันนั้นจำได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพนะครับ เก็บภาพแล้วก็ขออนุญาตประกอบเป็น เอ็ม วี เพลงที่ผมอยากจะสื่อสารถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆทุกๆคนครับ ถือว่าเป็นของขวัญวันรับน้องแล้วกันนะครับ แล้วก็ วันนี้ครับหน้าที่ผมครับพอดีได้ได้ได้รับสายนะครับจากผอ.หลักสูตรนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวราพรไทยมานะครับ ว่าโอเคครับวันนี้ต้องช่วยมาให้ Inspiration น้องๆพี่ๆปี หกเจ็ด หน่อย รหัส หกเจ็ด หน่อย เราก็โอเคได้ครับ แล้วก็ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วผมก็ขอยืนยันคำเดียวครับว่าเราไม่ต้องไปกลัวใครครับคำว่าศรีปทุมเรามีคุณภาพจริงครับ อย่างตอนสมัยผมเรียนนะครับ ขออนุญาตโม้อีกนิดนึงนะครับ สมัยผมเรียนนะครับ ผมเจอ ศาสตราจารย์นะครับ โอ้โห เจอสองท่านนะครับ นะครับ ท่านอาจารย์วิจิตร ท่านอาจารย์ชัยยงอย่างเงี้ย แล้วถามว่าท่าน เราเราเอาง่ายๆชีวิตเราน่าจะหาหาหาตัวจับจับท่านได้ยากมากอะโอเคไหมเราได้เห็นตัวแบบโห ตัวเป็นๆอะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับที่เราได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็เราก็มีโอกาสได้ไป conference ต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบที่เนี่ยครับ เอ่อจะบอกว่า เราอยากเรียนรู้อะไรครับ อาจารย์สามารถตอบโจทย์ให้พวกเราได้หมดเลยครับ อย่างเช่นสมัยนั้นนะครับดรุณสิกขาลัยกำลังดัง สมัยนั้นลำไปมาศกำลังดัง พวกเราก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่นู่นนะลองคิดเอาแล้วกัน เพราะฉะนั้นเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ไม่ต้องห่วงครับ จากคำขวัญเลยครับ เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับ วันนั้นที่เราไปเจอใช่จะมีพี่อะไร พี่เก่งใช่ไหมพี่เก่ง พี่แป้ง พี่ฟ้า พี่ลูกปัด พี่เก๋ใช่ไหมพี่ปูเปี้ยว พี่มิม พี่เทพ พี่อูม พี่น็อต รวมไปถึงรุ่นพี่ที่จบแล้วก็มีพี่ฟุก พี่กิฟต์ใช่ไหม แล้วก็พี่เอ่อพี่ออฟด้วยอ่าพี่ออฟที่เป็นอาจารย์นะครับ ตอนนี้ครับก็ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวราพรไทยมาครับ ที่มีโอกาสให้ผมดรบอลพลครับมาให้ inspiration พวกเราทุกๆคนครับโอเคเพราะฉะนั้นเพลงนี้ผมขออนุญาตมอบให้พี่ๆน้องๆปี หกเจ็ด ทุกๆคนนะครับ จะเป็นยังไงไปว่ากันนะครับ โอเค
ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพลอ ยิ้มให้เมื่อเจอกันก็ฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้เธอมีแฟ ไม่ได้จะไปเธอมีคนของเธอ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวไม่ได้ใกล้กับเธอ จะจูบตายอยู่แล้วนะ ถ้ารักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวว่าคนน่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้แค่พบเธอ คิดถึงแล้วนอนฝันดี ไม่ได้จะเกเรไม่คิดไปโมเมอย่างแฟนของใคร ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่นางแอบใจแอบรักใคร ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวไม่ได้ใกล้กับเธอ จะจูบตายอยู่แล้วนะ ถ้ารักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวว่าคนน่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้แค่พบเธอ คิดถึงแล้วนอนฝันดี ได้พบเธอได้คิดถึง เลยนอนฝันดี